สวัสดีครับมาพบกับน้าจุ๋ยเช่นเคยครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำไฟนะครับ สำหรับคนที่ถ่ายพวกถ่ายภาพถ่าย vdo นะครับ อ่าตามบ้านนะครับ งานตามบ้านตามเราอยู่บ้านเราก็ได้นะครับรับงานเล็กๆน้อยๆนะครับอ่าเราก็หาไฟมานะครับเพราะว่าเวลาเราไปถ่ายบางครั้งเนี่ย ถ้าเราไปถ่ายงานบ้านๆนะครับที่จัดตามบ้านเนี่ยแสงสว่างมันไม่ค่อยเยอะหรอกนะครับแล้วบ้านปัญหาคือบ้านหลายหลังเนี่ย เป็นบ้านไม้ เป็นบ้านแล้วบางครั้งเนี่ยหรือเช้าเป็นบ้านไม้เขาเอาผ้าเนี่ยเวลาเขาทำเขาจะชอบใช้ผ้าที่เป็นแบบเหมือนยืมวัดมานะครับผ้าออกสีแดงๆสีเหลืองๆถ้า ช่างภาพที่ทำงานทั่วไปเนี่ยใช้แฟลชปัญหาคือเวลามันยิงแล้วเนี่ยแฟลชมันไปสะท้อนกับตัวไม้ตัวผ้าอะไรแล้วแต่นะบางทีอ่ะมันจะออกมาอมแดงอมเหลืองนะครับอ่าซึ่งบางทีก็ลำบากเพราะว่าแต่ละจุดไม่เท่ากันนะครับผมก็จะนิยมใช้ไฟมากกว่าแต่บางครั้งเนี่ยถ้าไฟ ไฟ เมื่อก่อนเนี่ยเป็นฮาโลเจนฮาโลเจนมันก็แพ้มันก็ไม่แพงนะครับแต่มันร้อน มันร้อนมากวัตต์มันสูงห้าร้อยวัตต์ร้อนมากความสว่างก็ไม่ได้มากต้องใช้หลายๆดวง มันร้อนบางทีบ้านน่ะเขาบอกงานบ้านบ้านส่วนใหญ่ก็ไม่ได้มีแอร์อะไรนะครับอ่าผมก็เลยหลังๆเนี่ยผมก็มาใช้ตอนนั้นผมก็ใช้เป็นสปอตไลท์เมื่อก่อนเนี่ยผมใช้เป็น แอล อี ดี อย่างดีเลยสมัยก่อนที่ฮะ แอล อี ดี มันแพงอยู่อ่ะซึ่งค่า ซี ไอ สูงๆนี่มันแพงมาก ดวงหนึ่งตั้งหลายพันนะครับวันนี้ก็ไม่ค่อยคุ้มกับงานที่เรารับหรอกแต่หลังๆเนี่ย แอล อี ดี มันถูกลงถูกลงนะครับตอนนี้ผมก็เมื่อก่อนมันก็เคยทำรีวิวคร่าวๆตัวหนึ่งแต่เป็นห้าสิบวัตต์ตอนนี้มันมีมาเป็นร้อยกว่าวัตต์แล้วนะครับอ่ามีพักนึงแล้วล่ะผมก็ใช้ออกงานมาพักหนึ่งแล้วอ่านะครับแต่มันก็มารีวิวให้ดูนะครับ พวกนี้มีขายตามตลาดนัดเยอะแยะเลยนะครับอ่าแต่ก็มันก็มีข้อเสียเยอะนะครับจริงๆมันมีรุ่นที่ดีกว่านี้แต่มันหนักเพราะว่าผมต้องคนเดียวนี่ผมก็ถือไม่ไหวนะครับเพราะว่ามันดวงเดียวไม่พอหรอกต้องเอาไปหลายดวงผมก็ใช้ประมาณ สามสี่ ดวง อ่านะครับ สามสี่ ดวงแล้วก็ต้องอยู่อยู่อยู่ที่สภาพนะครับ นะ ข้อเสียพวกนี้ก่อนนะครับข้อเสียพวกนี้ก็คืองานมันไม่ค่อยเรียบร้อยนะพวกนี้มันจะแหลมๆบางทีผมก็จะหาอันนี้เพิ่งซื้อมาใหม่เพิ่มนะครับเอาซิลิโคนเอาอะไรมาปิดๆไว้หน่อยนะครับแล้วก็สายไฟมันสั้นสายไฟมันสั้นแล้วก็ต้องหาปลั๊กพ่วงมาเพิ่มนะครับ อ่าเวลาใช้งานนะครับ พวกนี้นะครับพวกนี้มันมีสวิตช์นะมันเปิดแล้วก็ติดเลยแสงจะเป็นสีขาว อ่านะครับเวลาใช้เนี่ยผมก็ต้องมีขาตั้งขาตั้งแบบนี้นะครับ ขาตั้งถูกๆก็ได้นะครับเพราะว่าตัวนี้มันไม่หนักข้อดีคือมันไม่หนักอ่าแต่เวลาตั้งก็ต้องระวังเพราะว่าต่อให้ขาตั้งแพงเนี่ยบางครั้งถ้ามีคนมาเตะมาอะไรนะครับมันก็ล้มได้ก็ต้องดูสถานที่นิดนึงนะครับสถานที่มันจำกัดจริงๆก็ไม่ได้เอานะครับไปแต่ถ้าสถานที่มันจำกัด ไอ้มันพอตั้งได้ก็เอาไปนะครับเพราะว่าทั่วไปเนี่ยส่วนใหญ่ก็มีแค่หลอดเพดไฟเพดานดวงสองดวงซึ่งมันไม่พอถ่ายรูปหรอกนะครับเวลาใช้นะครับเลือกมันมีหลายแบบนะครับผมจะพยายามเลือกที่ไม่มีเกลียวเลยเพราะมันง่าย อ่าเราก็ไปหาพวกตัวตัวเมียอย่างนี้นะครับมามาใส่ อ่า เวลาใช้นะครับก็ประกอบเข้าไปเลยนะครับ อ่า ใส่เข้าไป แล้วก็ล็อกนะครับ ก็คุณอยากได้กี่อันก็เอานะครับขาตั้งพวกนี้ไม่แพงนะครับผมเคยซื้อแต่ตอนนี้ผมก็หาราคาเดิมไม่ได้นะผมเคยซื้อได้ถูกสุดแปดสิบแปดบาทแต่ตอนนี้ผมหาไม่เจอแล้วที่ผมหาไปเจอก็ประมาณ ประมาณเท่าไหร่ร้อยยี่สิบมั้งครับแต่ไม่รู้ว่ายังมีอยู่ป่ะนะครับเพราะว่าเจ้าเดิมผมเคยซื้อผมไปดูทีมันก็ขายร้อยยี่สิบแล้ว อ่าผมก็จะมีหลายตัวนะครับถ้าเป็นงานแบบมีที่ตั้งก็จะใส่ไปเลยนะครับอ่า แล้วเวลายิงเนี่ยผมไม่ยิงผมไม่เอาเอาไฟเนี่ยส่องใส่หน้าคนนะครับเพราะว่า แอล อี ดี เนี่ยมันแสงมันแยงตามาก แล้วผมว่ามันก็ไม่ไม่ค่อยมันดูแข็งด้วยผมจะใช้วิธีอย่างนี้นะครับอ่าเงยขึ้นอย่างนี้แต่ตัวเนี้ยเราก็ปรับจนเกือบสูงสุดเลยของขาเนี่ยครับยิงจะได้ถ้าไม่ชนเพดานนะครับอ่าสูงสุดเลยเกือบเกือบชนเพดานนะให้มันยิงใส่เพดานแล้วสะท้อนลงมานะครับ ผมอยากผมจะใช้อย่างนั้นมากกว่านะครับนอกจากบางทีมันจำกัดแล้วถ้ามันสะท้อนแล้วมันเพี้ยน เพี้ยนนะครับเราก็อาจจะยิงตรงแต่ถ้ายิงตรงเราต้องใส่ผมก็จะเอาร่มมาใส่นะครับเอาร่ม เอาร่มมาทะลุอะไรมาใส่นะพอดีวันนี้ผมไม่ได้เอามีร่มมามันก็ร่มสะท้อนก็ได้นะครับแล้วแต่เรามีนะครับผมก็มีทั้งสองอย่างครับร่มเอาร่มทะลุ อ่า ไปแค่นี้นะครับอ่าแล้ว อ่า ส่วนข้อจำกัดอีกอย่างหนึ่งนะครับของไอ้ไฟพวกนี้ก็คือ ไฟพวกนี้มันจะมีคลื่นนะครับถ้าคุณไปถ่ายเฉยๆเนี่ยถ้าใช้กล้องมือถือจะเห็นชัดเลยมันจะเป็นคลื่นวุบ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 นะครับอ่าวิธีการแก้นะครับก็ ตั้งความไวชัตเตอร์ ให้เป็นประมาณหนึ่งส่วนห้าสิบ หนึ่งส่วนร้อยประมาณนะครับเพราะอะไรเพราะว่า ไฟเมืองไทยเนี่ยมันอยู่มันใช้กระแสที่อ่าใช้ความถี่ที่ห้าสิบเฮิร์ตซ์ ความถี่ของไฟเนี่ยอยู่ที่ห้าสิบเฮิร์ตซ์นะครับอันนี้เราใช้กล้องวิดีกล้อง กล้องกล้องถ่ายรูปถ่ายผมก็ตั้งเป็นห้าสิบเฮิร์ตซ์นะครับอ่าไม่มีปัญหานะเห็นไหมเวลาผมเปิดแล้วปุ๊บเนี่ย คุณก็จะไม่เจอไฟกระพริบเข้ามาในนี้แต่ถ้าคุณใช้มือถือถ่าย นะครับมือถือถ้าบางรุ่นเนี่ยมันจะมีสามารถตั้งค่า ลบแถบลายได้หรือตั้งตั้งค่าเฮิร์ตซ์ได้ก็ตั้งเฮิร์ตซ์ให้เป็นประมาณห้าสิบนะครับแต่ถ้าไม่ได้ก็อย่างมือถือพวกนี้ก็ตั้งให้ความไวชัตเตอร์ อ่าถ้า manual นะครับถ้ามือถือ manual ก็เราตั้งได้ครับก็คือตั้งให้ความไวชัตเตอร์ห้าสิบร้อยหนึ่งก็ คือเฮิร์ตซ์เท่าไหร่อ่ะเฮิร์ตซ์บ้านเราห้าสิบเราก็ตั้งให้ห้าสิบนะครับถ้าเฮิร์ตซ์ อ่าบางที่เป็นหกสิบเราก็ตั้งเป็นหกสิบนะครับแต่บางรุ่นเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันนะครับอย่างบางรุ่นเนี่ยอาจจะต้องตั้งเป็น PAL หรือ เอ็น ที เอส ซี อย่างถ้าเป็น GoPro เนี่ย GoPro นะครับที่ผมใช้จะต้องตั้งเป็น เอ็น ที ไม่ต้องตั้งเป็น PAL นะครับ PAL อ่าผมไม่รู้จะกดถูกป่ะนะ บางคนก็เรียก PAL PAL นะครับอ่า PAL นะครับ ถ้าเลือกเป็น เอ็น ที เอส ซี เพราะ เอ็น ที เอส ซี เนี่ยมันจะเป็นหกสิบ frame per sec นะครับมันจะเหมือนกับเหมาะกับต่างยุโรปเพราะในหลายประเทศน่ะเขาจะใช้ไฟที่หกสิบเฮิร์ตซ์แต่บ้านเราใช้ไฟที่ห้าสิบเฮิร์ตซ์งั้นเราก็ตั้งแค่นี้นะครับอ่าแค่นี้นะครับเราก็ใช้ได้แล้วสำหรับคนงบน้อยนะครับอยากจะรับงานถ่ายรูปถ่ายอะไรนะครับอ่า ก็ยิงสะท้อน แล้วแต่สะดวกนะครับคือถ้าบอกว่าถ้ามันพื้นที่มันมีนะครับผมก็จะยิงขึ้นฝ้าแต่พื้นที่ ถ้าฝ้าเขาแบบสีลงยิงแล้วไม่เพี้ยนนะครับแต่ถ้ามันดึงแล้วมันยังมันยังเพี้ยนอยู่เพราะว่าบางทีมันเป็นไม้อย่างเงี้ยเป็นไม้หรือ แต่แต่บ้านไม้ไม่ค่อยเจอนะครับเป็นไม้บางทีอาจจะท้อนเข้ามาอาจจะต้องยิงตรงเข้าไปแต่ใช้อ่าตัวอะไรมากันนะบางทีเนี่ยผมก็ไม่มีบางทีผมขี้เกียจพกร่มผมก็ใช้ใช้กระดาษไอ้กระดาษแก้วนะครับกระดาษที่ว่า กระดาษแก้วเงี้ยที่ไว้ อ่าเด็กๆดูครับกระดาษแก้วเนี่ยวางแปะเข้าไปทับอีกทีนะครับเพราะว่าตัวนี้มันจะข้อดีก็คือมันร้อนไม่มากมันก็ร้อนอยู่นะครับมันไม่เท่าฮาโลเจน อ่าคุณอยากจะใส่กี่ดวงก็ใส่ไปเลยนะครับ อ่าแล้วแต่ที่ตั้งนะครับสามดวงแต่ผมใส่หินก็สามสี่ดวงนะครับอย่างน้อยนะ อ่าถ้ายิ่งถ้าใช้กับ full frame ยิ่งสบายเลยเพราะว่า full frame เนี่ยเรา ถ้าคุณเรามีอ่ากล้อง full frame เรามีเลนส์ที่มี f กว้างๆยิ่งสบายเลยนะครับเพราะว่าอ่ามันจะได้แสงเยอะเราก็ป้องหมดปัญหามือสั่นได้แต่ส่วนใหญ่บางทีผมตั้งหนึ่ง ผมตั้งส่วนใหญ่หนึ่งส่วนร้อยหนึ่งต่อร้อยด้วยผมกันมือสั่นนะครับเพราะบางทีเราเหนื่อยๆเราวิ่งๆเนี่ยมือเราสั่นได้แค่หนึ่งส่วนห้าสิบอ่า แค่นี้นะครับวิธีการอ่าใช้ไฟต่อเนื่องนะครับอ่ามารีวิวกันก็ลองไปหาซื้อมาใช้ได้ว่าต้นทุนก็ไม่แพงนะครับตัวนี้ผมซื้อมาหนึ่งร้อยเก้าบาท ขาตั้งผมซื้อมาแปดสิบแปดนะครับก็สองร้อย อะไรไม่ถึงสองร้อยนะครับแต่มีมีปลั๊กพ่วงเงี้ยปลั๊กพ่วงก็ซื้อถูกๆนะครับธรรมดาเพราะว่าเราไม่ได้ใช้ถาวรนะครับแต่ก็อย่าเลือกให้มันคุณภาพต่ำนักดูสภาพไม่ให้แตกไม่ให้ถูเท้าสายไฟนะประมาณไม่ถึงไม่ถึงร้อยนะครับก็ประมาณรวมกันอ่ะสามร้อยเราก็ไปชุดหนึ่งนะครับถ้าเราสามชุดก็ไม่ถึงพันนะครับแล้วก็ไปถ่ายรูปไม่ต้องไปซื้อแฟลชด้วยหมดปัญหา ถ่านหมดอะไรได้นะครับแต่ว่าไฟดับก็ตัวใครตัวมันนะครับอ่าไฟดับก็จบเห อ่านะครับแต่มันก็ติดแฟลชไปด้วยก็ได้นะครับก็ต้องยอมครับเพราะว่าปัญหาจริงๆเนี่ยบ้านส่วนใหญ่เนี่ยต่อให้เขาเป็นบ้านไม้นะครับเป็นบ้านธรรมดาเนี่ย มันจะมีหน้าต่างแสงมันเข้าถ้าแสงมันเข้าปุ๊บถ้าเราถ่ายวันที่กลายเป็นย้อนแสงก็มีนะครับแต่บางบ้านเนี่ยเขาใช้วิธี เอาพอเขาเอาผ้าเนี่ยผ้าสีขาวไอ้ผ้าสีเขาชอบใช้ผ้าสีนะครับมากั้นมามาแบบว่ามาล้อมผนังมาอะไรนะปัญหานี่แหละครับถ้าเขาใช้ผ้าขาวๆเนี่ยสำหรับรุ่นใหม่ๆคนรุ่นใหม่ส่วนใหญ่จะชอบนิยมสีขาวอันนั้นหมดปัญหานะครับแต่ส่วนใหญ่คน หลายๆบ้านก็เป็นชาวบ้านชาวบ้านนะครับเขาไปยืมจากวัดมามาอะไรนะครับมันจะเป็นสีสีบานเย็นสีชมพูสีแดงเนี่ยโอ้โหสะท้อนแฟลชออกมานี่จะแดงกันหมดนะครับแล้วยิ่งคนไทยตัวดำเนี่ย ยิ่งแดงก็เข้าไปใหญ่กันเลยนะครับบางคนอยากได้สีสด ซัดวิวิตไปนี่โอ้โหดำปีกันเลยนะตัวคนพอออกมาคนนี่หน้าแดงหน้าดำกันไปหมดนะพอวุ้นจิ้นคนอูกันไปหมดเลยนะอ่ะก็มาลอง ซื้อไปใช้ดูได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจบแต่เพียงเท่านี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้าจุ๋ย Photo ใน YouTube Channel นะแฟนเพจจุ๋ย Photo ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ